สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปนะครับ EP 2 สรุปโค้งสุดท้ายฮานอยขออภัยครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ของวันที่ 2 สิงหาคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีโชคมีลาภ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยทุกท่านครับผม ก่อนไปดู EP 2 นะครับผม ก็มาดู EP 1 ก่อนครับผม นะครับ จะได้นะครับเชื่อมโยงกับ EP 2 ได้นะครับ EP 1 เลขราชให้เด่นไว้นะครับ 6 1 2 3 นะครับ อีก 2 ตัวเลขราชเอามาใส่ก็นะครับ ก็มี 7 กับ 8 7 กับ 8 ส่วนบนเน้นล่างเราได้ 1 2 1 3 2 3 นะครับ ในสูตรคุดชุดเต็มนี้นะครับที่ชนกัน แล้วก็ 6 1 6 2 6 3 นะครับ เป็นล่าง นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเลข 4 ชุดนี้นะครับ จะมี 1 2 3 ซึ่งเป็นตัวเด่นนะครับ แล้วก็ 6 นะครับ EP 2 ครับผมเลขราชให้อะไรไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขออภัยนะครับผมที่เลขราชต้องปิดไว้เพราะว่า เลขราชทำผิดครับ ก็เลย ฆ่าทิ้งนะครับผมฆ่าทิ้ง นะครับไม่ได้ มีอะไรนะครับ คือ ทำตัวเลขผิดครับผม มาดูครับเลขนาคราชวันที่ 2 สิงหาคม 2567 นะครับ ดูเลยก็ได้นะครับไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามนะ ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือเลขราชทำผิดนะครับทำผิดคืออะไรครับ เลขราชไปเอา0กับ9ครับผม นะครับซึ่ง0กับ9มันมาก็จริงครับผมแต่ว่ามันมาน้อยกว่า7กับ8นะครับผม7กับ8นะครับก็เลย นะครับ แต่ตัวที่เน้นให้ก็เป็นตัวที่มาจาก EP 1นะครับผม อันนี้คือพูดในส่วนนี้นะครับ ก็ผ่านแล้วก็ผ่านไปครับผมแต่เลขราชที่ไม่ค่าให้ แต่พอมองเห็นนี่คือ แสดงความจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่าก็มาตรงนี้ด้วยนะครับผมแค่นะครับแค่0กับ9นะครับ0กับ9นะครับ คือมันมาน้อยกว่า7กับ8นะครับ พอมาไล่เช็คดูแล้วนะครับผมทีนี้9ก็ดับ นะครับดับ9ดับไป แต่เลขราชไม่อยากให้เชื่อเลขราชนะครับเพราะในดับในอะไรมันไม่มีนะครับผม อันนี้พูดถึงสูตรของเลขราชนะครับติดดับอยู่ที่9นะครับ เอาละครับงั้นก็มาเข้าตรงนี้นะครับตอนแรกว่าจะปิดไว้นะครับแต่ก็เปิดเผยนะครับ ลาวพัฒนา EP 2ครับผมรูดบนล่างนะครับ เลขราชให้รูด7กับ6ครับผม คลิปแรก EP 1ครับเด่นไปที่6 2 3 2 1นะครับ4ตัว นะครับ EP 2ก็มาเพิ่มคู่วินก็คือ7กับ8นะครับ7กับ8ก็จะเป็น6ตัวเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับชุดนะครับ EP 1นะครับก็จะมี1 2เดี๋ยวเลขราชเปลี่ยนปากกาครับมันจะดูไม่สวย นะครับ EP 1ก็นะครับ1 2ก็ยกมานะครับ1 3ก็ยกมาครับผม2 3ก็ยกมานะครับ6 1ก็ยกมานะครับ6 2ก็ยกมา6 3ก็ยกมานะครับแต่ที่มาเพิ่มก็คือเนี่ยครับ7กับ8นะครับ ก็ยังติด9มาด้วยครับ ถึงจะเป็นดับก็ยังติด9นะครับ ที่เลขราชไม่เอามาคือ0นะครับ0ก็วางไว้นะครับผมรูดบนนะครับรูดบนล่าง7กับ6นะครับ7กับ6เมื่อวานนะครับพูดไว้ว่านะครับผม6 6เน้นบนกันล่างนะครับผม นะครับ เน้นใช่ครับเน้นล่างกันบนนะครับ ทีนี้6ครับผม เน้นบนกันล่าง ส่วน7ครับ เน้นล่างนะครับกันบน นะครับ ส่วนใดที่เลขราชจับมาก็คือเอามาวินนะครับผม7 6 8 3 2 1นะครับผมได้15คู่ดังนี้ นะครับก็มี7 6 7 8 7 3นะครับแถวแรกนะครับผมแถวแรก7 2 7 1แถว2นะครับ6 8 6 3 6 2 6 1 2 1 8 3 8 2 8 1 3 2 3 1ครับ จะเห็นได้ว่านะครับเลขของสูตร EP 1นะครับ EP 1คุมบนคุมล่างนะครับยกมาทั้งหมดเลยนะครับผม6ตัวนะครับผม นะครับ จริงๆเลขราชตัดออกก็ได้นะครับแต่ลงให้ดูเพื่อจะเอาตัวเลขตัวนี้รีบออกให้ FC นะครับ นำไปเทียบเคียงอาจารย์สำนักอื่นทุกตัวครับผม นะครับทุกตัวว่าตัวไหนมีในนี้บ้างนะครับ แล้วก็ไปทำสถิติเองนะครับผม ส่วนตัวเลขราชเน้นไปที่นะครับผม76 72 73 62 32 31ครับผมเน้นไป6คู่นะครับผมบนล่างนะครับ บนล่าง6คู่นะครับ นะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับเลขราชดึงมาเนี่ยจะเป็นบนล่างนะครับ ขอมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ ในนี้นะครับ6กับ7นะครับ6กับ7คือเป็นตัวรูดได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเน้นนะครับเน้นนะครับ สูตรแรกนะครับ EP แรกจะเน้นไปที่ นะครับ3 2นะครับ นี่กระดาษเขียนให้ดู คู่เน้นนะครับ นะครับ นะครับ โซน6นะครับจะมาทางนี้นะครับ โซน7นะครับผมโซน7จะเป็นแถวนี้นะครับ แบ่งอย่างนี้นะครับ นั้น7คือ เน้นล่างกันบนนะครับ6เน้นบนกันล่างนะครับผม นะครับ ขอให้โดนขอให้มานะครับผมเพราะเลขราชก็วันนี้ก็นั่งทำนะครับ ครับก็ นะครับ นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ท้ายนี้เลขราชก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับช่องเลขราชทุกครั้งนะครับ ครับผมยังไงฝากช่องเลขราชด้วยครับผม นะครับ ยังไม่ผ่านกฎกติกา YouTube นะครับ อะไรก็ยังไม่มีอะไรกับเขานะครับผม นะครับ ถ้าเห็นว่าช่องเลขราชเป็นแนวทางที่ดีมีประโยชน์ก็ อย่าลืมครับกดติดตามนะครับแนะนำบอกต่อช่องเลขราชออกไปนะครับ พร้อมทั้งแชร์ออกไปให้เยอะๆครับผม นะครับ และอย่าลูดข้ามนะครับผมเพราะว่าต้องการ ชั่วโมงคนดูนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับผมนะครับ เอาละครับผมก็ ลาวพัฒนาก็ฝากไว้แค่นี้ครับคลิป EP 2นะครับผมเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ